เค
ได้ข่าวว่าปัจจุบันการแสดงไม่รุ่งเรืองเลยหันไปค้าขายขายอะไรคะกระปุกนี่น้ำพริกแมงดาหรือน้ำพริกนรกคะ
อ่ะ อ่ะ <laughs>
ขายน้ำพริกเหรอคะ
นี่อยู่ๆก็อารมณ์ขึ้นใส่ผมอีกแล้วเหรอ
ป่านนี้เดียนพูดปกติแล้วเนี่ยเดียน normal มากเลยนะคะ
<laughs> แล้วเปลี่ยนโหมดเลยเหรอฮะ
อาค่ะ
พอทักปุ๊บเปลี่ยนโหมดเลย
น้ำพริกแมงดาหรือน้ำพริกกะปิคะ
ไอศครีมสิอาจารย์
ไอศครีม oh my god
ไอศครีมแล้วที่ขายก็ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะว่างานน้อยอะไร
ใครเขาผลิตไปจ้างใครทำคะ
ทำเองสิฮะผมบอกแล้วผมไม่ชอบอยู่เฉยๆฮะแล้วผม
อ๋อเธอมีเครื่องทำไอศครีมเลยเหรอ
มีสิจ๊ะ
ใช้ชื่ออะไรเนี่ยกอล์ฟ
กอล์ฟไอศครีมฮะ
อ๋อ
ฮะ แล้วเนี่ยฮะนี่คือเป็นผล
แล้วเธออยู่ๆเธอจะมีความสามารถในการทำไอศครีมมาได้ยังไงคะ
เรียนสิครับ ผมเป็นคนที่ไม่รู้อะไรผมเรียนหมดนะฮะ
อ๋อ เหรอ
แล้วผมก็ไม่อายที่จะถามคนผมรู้สึกว่าอะไรก็แล้วแต่เราเป็นเรา
ขอเรียน ขอดูสักกระปุกได้ไหมคะ
ได้ฮะอาจารย์กระปุกไหน
เธอจะให้ฉันชิมแบบไหนแล้วบอกมาเถอะ
อันนี้เอาบนสุดบนสุดบนสุด
อะไรคะ
อันนี้นม
นม
ฮอกไกโดมิล
ฮอกไกโด milk
ครับผม ฮะ
ตายแล้วก็ฝาเฟือปิด
รูปนั้นไปออกอีเวนต์ฮะ <laughs> อาจารย์ โอ้ย
ก็ไม่ให้ช้อนน่ะฉันก็ต้องชิมอย่างนี้สิ
โอ้ยมันเลียอะไรออกทีวี
ก็ต้องมาให้ช้อนน่ะ
ก็รอแป๊บหนึ่งช้อนอยู่นี่
เอามา
โอ้ตาย
ตายแล้ว
แล้วเลียมันนะลิ้นยาวแหลมใช่
อุ้ยตายคุณผู้ชมเจ้าขาตกใจค่ะ
ครับ
โอ้กลิ่นนมหอมมากเลยมันเป็นนมแบบนมพุ่งนมผงนะมันน่ากินมากเธอไปซื้อนมที่ไหนอะ
ครับผม สั่งเข้ามาฮะ
ฮอกไกโดเหรอ
ฮอกไกโดมิลครับ
อือหือ
สั่งเพื่อนที่เป็นแอร์โฮสเตสเอาเข้ามา
เขาไม่มีอย.รับรองในประเทศไทยกินแล้วตายสิ
ไม่ตายไม่ตายเช็คหมดแล้วรับรองปลอดภัย
อุ้ยตายอร่อยมากคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนเกิดมาไม่เคยทานนมอะไรที่นมนมนมขนาดนี้เลย
ฮะ นม
ไอติมนมนม
อันนี้จะเป็นอันที่ขายดีของที่ร้าน
อือหือ
นะฮะฮอกไกโดมิลนี่คือที่ร้าน
ขายกี่ร้อยล่ะเนี้ย
ขาย39 บาท
เหรอคะ
ครับ
ทำไมก๊อฟขายถูกจังล่ะ
คือผมเริ่มมาจากว่าผมเนี่ยชอบทานไอศครีมกับแฟนมากใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยเวลาเราไปทานเนี่ยเราต้องเข้าห้างขับรถเข้าไปรถก็ติดนะฮะ
อืม ขอรสอื่นสิ
จอดรถก็ยาก นะฮะผมแล้วก็เวลาไปซื้อเนี่ยมันแพง
อ
80 90 100 กว่าอย่างเงี้ยผมก็เลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยทำกินเองดีกว่าไหม
ื ม
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไปเรียนกันมาแล้วก็มาทำทานเองแล้วก็เนี่ยฮะก็เปิดร้านคือเรามองว่าในเมื่อทำทานแล้วมันโอเคตอบโจทย์ได้สำหรับคนชอบทานไอศครีมเราก็ขายเองไหมราคาถูกๆเนี่ยครับก็อาจารย์ไม่คิดจะคุยอะไรกับผมเลยเหรอฮะอาจารย์
อืม อ๋อก็ฟังอยู่
<laughs> ครับผม อะไรของอาจารย์เนี่ย
ประเดี๋ยวพอกินไปพูดไปเอ้ยอาจารย์นี่แม่งไม่สำรวมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีมารยาทอีก โอเค
ฉันก็วางตัวลำบากจนไม่กินก็ได้นะ
โอ เค กินไปกินไปเดี๋ยวเล่าเองเดี๋ยวเล่าเองกินไปกินไปกินไป
คนเขาจ้างฉันกินคำนึงตั้งกี่หมื่นฉันยังไม่อยากจะยิงเลย
กินไปกินไปกินไปแล้วก็ขี้น้อยใจเวลาอารมณ์ขึ้นก็เป็นลมกลางรายการเนี่ย ความดันก็ขึ้นเนี่ย
ฮะ
ก็ไม่รู้
รสช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมาก
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมากก็มันมีในปากอยู่ก็เลย
โอ้ ย ครับผมเข้าใจลิ้นมันชา ครับผม นี่แหละฮะก็เลยคุยกับแฟนว่าเฮ้ยงั้นเลยเมื่อเราทำได้เราก็ทำเป็นขายเลยไหมล่ะจริงจังไปเลย
เปรี้ยวมาก
ใช่
สับปะรดเหรอ
ใช่สับปะรดฮะ
ตายแล้ว passion fruit ได้ตายแล้วโอ้เปรี้ยวนะ
ฮะ แรกๆทำไม่เปรี้ยวขนาดนี้
กลิ่นหอมมากเลยอะ
ลูกค้ามาขอบอกขอเปรี้ยวๆแล้ว
มีเม็ดด้วยมีเม็ด passion fruit จริงๆเลยแสดงว่าขูดใส่จริงๆสดๆเลยเหรอ
มีเม็ดด้วยฮะ ครับผม
อุ้ยตายคุณพระคุณเจ้า natural มากเลยค่ะ
natural
natural มากเลยค่ะ
ธรรมชาติมากนะเนี่ยฮะก็เลยทำกันสุดท้ายก็ทำขาย
คุณผู้ชมเจ้าขา
ครับ
ถ้ากำลังทำส้มตำหรือกำลังต้มยำนะเอาอีนี่เฟี้ยงลงไปโอเคเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดหน่อยนะคะไอติมต้มยำค่ะโอ้เปรี้ยวอร่อยมากสาวๆจะชอบขัดใจตายเลยโอ้อันนี้อร่อยจริง
ใช่ฮะ คือเราทำไว้รองรับตั้งแต่เด็กเลยจนถึงคนแก่เลยครับผู้ใหญ่เลย
อันนี้สาว
อันนี้ออกแนวเป็นพวกเชอร์เบต
อันนี้เด็ก
จ้ะ
และอันนี้ผู้ใหญ่จะต้องชอบ
อย่างเงี้ยฮะ
เห็นไหมเชียนรู้หมดเลยว่าใครชอบอะไรนะคะ
ก็จะแยกเอาไว้ให้
อุ๊ยไม่เอา จะต้องกินแบบเด็ก
<laughs> แบบเด็ก
เดี๋ยวต้องแอปเด็กกินไอติมคุณกอล์ฟ
ครับ
เดียนชอบไอติมนมมาค่ะ
เดี๋ยวผมหาเอาอ๋อนี่อ๋ออาจารย์ไม่ทานนี่
อะไรอ่ะ
อาจารย์ไม่ทานยาคูปิโป้เนี่ยใช่ไหม
ไม่เอาพวกนมเปรี้ยวพวกนี้เดียนกินเสร็จแล้วเดียนจะขี้แตกค่ะ
เดี๋ยวถ่าย อ่ะบางคนก็ไม่ทานมันถ่าย
น้องก๊อฟคะเราอยู่ในวงการบันเทิงเราก็ทำมาหากินได้
นะฮะ ครับ
มีกลัวคนเขามองหรือเขาว่าตกอับถึงได้มานั่งเล่ขายไอติมบางคนก็จะคิดแบบนี้กันนะ
ผมไม่มองเพราะว่าสุด
คนวงการบันเทิงหน้าบาง
จริงๆอายกันทำไมก็ไม่รู้อายทำมาหากินคืออย่างนี้ฮะเรื่องราวที่ในการทำไอศครีมเนี่ยมันมาจากตอนที่ผมไปบวชนั่นแหละ
อืม
ตอนช่วงที่บวชเนี่ยนะฮะก็มีฆราวาสเนี่ย
อืม
คนทั่วไปเนี่ยครับเขาก็เข้ามาเหมือนมาสนทนาธรรมกับเรา
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยคนคนนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่คนนี้คือหลายคนมากโดยมากเข้ามาคุยเนี่ยคุยเกี่ยวกับการทำมาหากินทั้งนั้นเลย
อืม ค่ะ
อยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำอาชีพนู่นอาชีพนี้เลือกงาน
อืม
ผมก็ช่วงนั้นเป็นพระอยู่ผมก็สอนไปในทางธรรมะนะครับ
อืม ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์ถึงขั้นไปผสมกันแล้วเหรอ
อ๋อคุณก็พูดไปสิคะ
เนี่ยนะฮะ
เรียนก็ผสมสองอย่าง
ผมก็สอนเข้าไปว่าอย่าเลือกงานเพราะว่างานทุกอย่างเนี่ยมันสามารถจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่สอนเข้าไปนะฮะเขาแบบว่าเขาต้องทำแต่อย่างนี้ผมบอกไม่ไรถ้าเกิดว่าทำไม่ได้คุณก็มองคนรอบข้างนะครับมีญาติพี่น้องทำอาหารอร่อยไหมมีญาติพี่น้องประกอบรถยนต์เก่งไหม
เออ
ไปเรียนเนี่ยฮะเรียนแล้วทำเป็นอาชีพ
อืม
นี่คือสิ่งที่สอนไป
ไม่งอมืองอเท้ายังไงก็ไม่อดตายเกิดเป็นคนไทยอ่ะแล้วน้องก๊อฟต้องใช้เงินใช้ทองในการลงทุนไปเยอะไหมคะไหนจะเครื่องไอศกรีมไหนจะสั่งพิมพ์กระปุกอีกกระปุกนี่พิมพ์ที่เป็นแสนแสนใบมันก็หลายตังค์นะ
ใช่ ใช่ฮะ จริงเนาะอาจารย์
เงินจม
จริงๆเพราะว่า
นี่อีฝาพลาสติกนี่ก็ไม่ใช่ล้างล้างเลียเลียแล้วมาใช้ใหม่ได้ไม่ได้นะคะ
จริงฮะไปสั่งเขา1,000 2,000เขาก็ไม่ทำให้อย่างเงี้ยแต่ตอนแรกก็ตกใจเพราะมันก็ต้องลงเงินเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือ
อ้าว แล้วตอนทำแรกๆมีคนกินไหมคะใครเขาจะกล้ากินของเธอเขาจะกลัวไหมท้องเสีย
ผมว่าผมน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีทุกครั้งที่เวลาทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะ
มีแต่คนให้การสนับสนุน
มักจะแบบว่าได้รับแบบว่าคือความเอ็นดู คนเขาก็เอ็นดูเขาก็มาลองทานแล้วก็ไปบอกต่อกัน
อืม เนี่ยเรานะเราได้ยินคนพูดมาตลอดเวลาเป็นปีแล้วนะเรื่องไอศครีมน้องกอล์ฟเนี่ยแต่ฉันก็อดแอบน้อยใจอยู่ไม่ได้ว่าทำไมนะ
ครับ ฮะ
ฉันก็อยู่ในวงการอาหารนะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงคนหนึ่ง
ครับ ครับ
น้องกอล์ฟไม่เอามาให้พี่ชิมเลยพี่ก็น้อยใจนะคะ
ผมเอามาให้แล้วนี่ไง
แต่วันนั้นนะพี่ก็บอกว่าช่วยไปซื้อทีหนึ่งเห็นบอกไปออกงานอะไรก็ไม่ทราบใหญ่โตมากพอไปถึงก็บอกหมดแล้ว
<laughs> มันก็หมดนะอาจารย์
ก็เธอหยิ่งอะเวลา
ไม่ใช่ ยิงอะไรล่ะ
คุณผู้ชมเจ้าขาเดียนอันนี้เดียนขอยืนยันค่ะเดียนเคยเชิญมาออกงานนะคะอีนี้ดัดจริตมากเลยค่ะไม่ว่างค่ะที่ใหญ่ไหมคะมุมสวยไหมคะโอ้โหกับไอติมเกิดใหม่นี่นะคะอีนี่เรื่องเยอะมากค่ะเดียนขอพูดเลย่ค่ะ
ครับ ไม่ใช ไม่ใช่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกอาจารย์ไปว่าคือตอนที่อาจารย์มาชวนเนี่ยครับผู้ชมจังหวะแบบว่ามันประจวบเหมาะจริงคือร้านเพิ่งเปิดอาทิตย์เดียวร้านเพิ่งเปิดที่อาจารย์มาเชิญออกงานแล้วอะคือที่ร้านเนี่ยยังทำไม่พอขายเลยแล้วไปออก ที่งานอาจารย์เนี่ยต้องตักเป็นถ้วยแล้วผมต้องตักเองที่บ้านอะ
ใช่
จะไปตักอะไรทันเหรออาจารย์ไม่ทันเชิญตอนนี้สิตอนนี้สบายแล้ว
อ๋อตอนนี้ไม่จัดค่ะ
เห็นไหมก็เป็นซะอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูกาลค่ะน้องกอล์ฟคะทำธุรกิจไอศครีมนี่รายได้ดีกว่าในวงการบันเทิงไหมคะ
ฮะ ถ้าเกิดให้พูดตรงๆผมก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ดีเท่าแต่ถามว่าสามารถืที่จะเป็นอาชีพที่ให้คุณอยู่ได้สบายๆต่อเดือนไหม
อ ม อืม
ได้ฮะ อยู่ได้ไม่ต้องดิ้นรนอะไร
อืม นั่นก็แสดงว่าอีกหน่อยถ้าธุรกิจไอศครีมกอล์ฟไปได้เรื่อยๆอาจจะไม่อยู่ในวงการบันเทิงขายไอติมดีกว่า
ครับ คงไม่ถึงขั้นนั้นละฮะแต่ว่าก็คงพยายามจะทำอันนี้เป็นอาชีพหลักให้ได้เพราะผมมองว่าครอบครัวผมในวันข้างหน้าเนี่ยควรจะมีอะไรที่มันเป็นอาชีพที่มั่นคง
อืม เหรอคะ เออใช่
ไม่ใช่นักแสดงมารอว่าเดี๋ยวมีงานไม่มีงานใครจ้างใครไม่จ้างใครรักใครไม่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอันนี้มันเราคือเราขายลูกค้าไงฮะแรกๆเนี่ยโอเคผมยอมรับเลยผมอาจจะขายความเป็นตัวเองถูกไหมฮะมันก็ต้องขายความเป็น
อื ม แต่ตอนนี้ขายคุณภาพได้เลยค่ะเดียนขอยืนยันว่าของคุณอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
คุณไม่ต้องขายเพราะความเป็นกอล์ฟเบญจพลเลยคุณผู้ชมเจ้าค่ะเดียนการันตีในรสชาติเขาว่าเขาอร่อยจริงๆดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม
ฮะ
Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด